โอ้ มาหลายแท้หลายแท้แม่นหยังเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ ปาด จักจักร้อยจักพันตัวเนี่ย เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ ขนาดบักหลายเลย หืมมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มีแต่ตัวบักเอฟเลย หืมบ่ต้องย่านข่อยดอก ข่อยบ่เฮ็ดหยังหมู่เจ้าดอก หืม มีแต่ตัวบักเอฟเลย โอ้ยหมดแดง อบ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  อบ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  เลี้ยงบ่อกบก็บ่อกบเลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานี ถือว่าเป็นหม่องอุดมสมบูรณ์ มาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วมาเบิ่งลูกเขาเจ้าบัดนี้ กำลังเป็นลูกอ๊อด เนี่ย เต็มเลย กำลังสิเป็นกำลังสิเป็นหวก เป็นเศรษฐกิจ แบบบ้านเรา เศรษฐกิจพอเพียงของครอบครัว โอ้ สุดยอด สุดยอด